เอาพี่น้อง มึงออมเสียผาไม่ได้ผลงานเพิ่นหมดเนี่ยนะ เล่นลากกระทิม กระโปรงเพิ่นเอาไปเล่นสะซ่าใหญ่อย่าง พ่อแม่ก็น้ำเก็บแล้วมันนี่คนมึน วันนี้เพิ่นก็อาบน้ำแม่เพิ่นก็มาเปียผมให้บัดทีนี้
เอามาจะสุดึงออกแม่เห็ดให้เลย ถ้าบ่เปียเห็ดตึกสึกอยู่
เนี่ยมันเปียผมให้พอก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ตั้งเฮ็ดเป็นเนาะ
เมื่อหนึ่งสามเถื่ออาบน้ำขนาดย่ำหนาว อืม
<laughs>
บัดสามสุดหรอกแต่เศร้านี่ หันหลังมาทางสุดหันหน้ามาทางขามา
ว่าอยากหันมาหากล้อง
ไม่ต้องรูปไม่ต้องจับ
มาก มากขนาดเฮ็ดผมเนี่ย
โอ้โห เบิ่งแม่จับนี่
เพิ่นเห็นกล้องนะเพิ่นว่าอยากอยู่กับที่
ผมถักเปียลูก
ผมถักเปีย เปียผม
สาวน้อยถักเปีย มาหน้านี่ก็ต้องเขาส้มสวยหรอก แม่เป็นช่างอยู่แล้วถึงจะไม่ใช่ช่างมืออาชีพแต่ก็พอทำได้ทรงผมลูกนะ
อย่าไปจับข้างใต้ นั่งลงดีๆ <laughs>
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆใกล้จะเสร็จแล้ว
สาวมานะ
เดี๋ยวหวกหน้าหวกหลังมาเลย
ไอ้กันเห็นสี่เนี่ยผมมันก็ บ่ยุ่งบ่เหยิงเนาะ
แล้วก็เบิ่งเอาละเขาเห็ดนี่
โอ้ยสั่งว่าเบิ่งแล้วก็บ่เป็นคือเอา
จับหู ทักแบบนี้ก็ง่ายสุด
ยังมีทักหลายแบบอยู่บ่จังหวะนั้น
ใช่ ทักหลายแบบนี้ขอกระทักได้หลายอย่างเลยค่ะ บางเทื่อก็มันอยู่ที่เส้นผม
ทักไล่ของเขาเลยบ่
ได้
เฮ็ดให้เป็นคือของเขาเลยหัวมันนะ
จับสี่เส้น
อืม
จับสองเส้นก็ได้ สี่เส้นก็ได้
สวยจังเลย มัดติบ่เนี่ย เพิ่นเหลียวผมบัว โอเค สวยจังเลยลูก อ่าสวยแต่ว่า อ่าสวยจังเลยพ่อน้องพี่น้อง
นะลุกขึ้นสิ นะลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมา
โอ้ยมันสิเบิ่งไหมนี่ยังไม่ เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น สวยแต่ว่าหอมแก้มนะมามาหอมหน่อยมา เดินไป ไหนกัน พ่อใหญ่เพชรผีบ้า
โอ้ยกลับไป แล้วแต่สาวมุ่นที่สั่งโซเฟอร์ไว้พี่น้อง <laughs> โซเฟอร์ก็ไปตามเมียบอก
ไปไหนก็ไป มีตังอยู่สาม
พ่อให้หัวใจ ชื่นกับพ่อแล้วพี่น้อง ของแก
สวัสดีชาวเฟซบุ๊กพี่น้องเอ้ยเฟซบุ๊กข่อยก็ซ้ำมาเมื่อยแท้บอก อย่าว่าแต่ซุ่มเจ้าบนเด้อข่อยก็ขอบนนะจักบาท มันเป็นจังไดมันคนบ่เห็นเฮาบ่ลื่นอะไร เอายังลงไปก็คือจังบ่มีหยัง
เปิดค่าการมองเห็น
อืม
มันต้องลง
คือจังนานได้นานผ่านคือหมู่แท้ไปเห็นเขาลงมาเต้นดึงดึงหรอคือจังหาวดองดองน้ำเขาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสู้ เฮ็ดแม่มันลงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ
สู้สนัดแม่
จนกว่าจะสำเร็จเนาะพี่น้องบ่มีหยัง หยังก็เขาเรียกอะไรนะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> โอเค
ความขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
โอเคพี่น้องบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดียามแมลง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้บ่าวเพชรก็จะไปส่งสาวมน จะไป ต่อพาสปอร์ตก่อนนะคะทุกคน ลืมดูวันดูเวนมัน ว่าเอ้าอีกสองสามมื้อก็เบิดแล้วว่าสัน ต้องไปก่อนนะคะ ถ้าสิไปตรงมือเลยก็บ่ได้บ่ได้ จะได้เจ้าหน้าที่เพิ่นสิว่าให้ ย่านเพิ่นให้พี่น้อง เราต้องตามกฎระเบียบของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ แล้วเพชรก็ขับรถมา เอารถคันใหญ่ๆได้มาส่งเมียค่ะได้ อืม รถคันน้อยทำไมไม่เอามา
เอามายืดเส้นยืดสายหน่อย ยิ่งอากาศมันร่มมันหนาวนะพี่น้อง เอาขั้นนี้มาน้องมาหน้าเขาก็ได้นอนเล่นได้สบาย ก็หมายที่ว่าเป็นเอารถคันนี้มานะ อันรถเก๋งมันก็น้องมาหน้าเขาก็ได้กระโดดรถเต้นมันก็สะดวกเขา อันนี้เนี่ยเขาเรียกแต่ทีจังไหน <laughs> เอาแต่เนาะ
รับแล้วมานานะ
รับแล้วดิ
ไปนอนห่มผ้าข้างหลัง
งานพอว่าแล้ว
คอยกับขี้ง้ออยู่ถับรับยานไหน้ำแม่บ่อยากเอาขาเมื่อมันล้ม
เออ
พอเพิ่นว่าบ่เอาลูกไปดอกลูกให้บ่สำบาย
โอ้ยไปก็ยากเจ้าอีก
แม่นอยู่มานามันก็สิยากข่อยแม่นความเจ้า
แม่
คิดวัดวีดวัดอีบอกบ่ฟังความถ้าเมื่อสองคนยังบ่ครอบคุมช่วยกัน มันอยากเอาแต่ใจตัวเองพี่น้องเดี๋ยวนี้แห้งเอาแต่ใจแม่เว้ายังได้หนึ่งให้ เว้ายังได้หนึ่งให้ ทำเป็นหักพอได้ก็แม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาได้ อืม โอเคเนาะพี่น้อง คนลายขนาดพี่น้อง โคตร รถสองคันเพิ่นว่ะ ลมกับลม บ่ทันซ้ำเด้อพี่น้องรถเต็มเพิ่นไปส่งก่อน ก่อน รอรอบสองเฮา เขาจะไปส่งแล้วเขาสิวนกลับมาหาเฮาบัด ยังบักหลายหนึ่ง ข่อยก็ขี้คร้านแหย่ข่อยถ่าดีกว่า บ่อยากแหย่ดอกเนาะพี่น้องผู้ใดก็คือจักฟ้าวให้หึ่นแท้ข่อยบ่ได้ฟ้าวได้ฟัง อ้าวพี่น้องนางเอกนางมาหลับแล้ว น้องสาวข่อย อีอ้วนตามมาหับพี่น้องอีอ้วนตามน้องสาวข่อย อาศัยเขานี่แหละอยู่ลาวเลย บ่มีรถเป็นคือเขาโน่นเนาะ ลมเด้อพี่น้องเด้อลมเด้อ อ่าลมแห้งลมแห้ง ไปเด้อพี่น้องมีตลอดสินค้าส่งของจากไทยลาวเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็ฮอดวงเวียนไดโนเสาร์เด้อพี่น้องเด้อลักหกแม่นบ่อ้นเออลักหกแล้วเนาะถ้าจำบ่ผิดเออ วงเวียนไดโนเสาร์ลักหก ไดโนเสาร์ในตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยอยู่ได้ไดโนเสาร์อันนี้ค่ะ เออโคตร ยามแมลง อ่า สวยงามยามแมลงมาเขาจะเปิดไฟเนาะ งามเนาะ เออไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ อันว่าสิเอาลูกมาไอเพชรว่ามันหนาวบ่ต้องเอาลูกไปดอกนต้นมาหน้าเราอ่ะ ก็เลยเออแม่นความพอมันยันบ่สบายนั่นมันแห้งเป็นขี้มูกย่อยอยู่ หลักมาได้บ่ให้มันเห็นได้ มันลมหนาวได้อ้นได้ได้ต้นลูกได้แม่น ไปเด้อพี่น้อง หลักแปดนี่กะยามมื้อแลงมารถกะสิหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาเจ้าเลิกงานเลิกการโน่นเนาะ อ่า อ่า เบิ่งน้ำถอกน้ำทางหลักแปด บ่ได้มากะห่วยเป็นเดือนแน่นอนเนาะ คนต่างประเทศได้ข่อยค่ะ <laughs> เดือนหนึ่งกลับบ้านเทื่อหนึ่ง <laughs> อ่าขอเป็นคน
ได้ได้เดือนหนึ่งบางคนน่ะต้องสิบปีสามปียังไม่ได้มา
โอ้ยอันนี้ได้อยู่ใกล้มุกดาหารซื่อๆลองมันอยู่อันภาคตะวันออกลองเบิง เออ จ้างเขาก็บ่ได้มาลีหั่นแหละ เออ คือคือตะกี้อันตอนอยู่ระยองเห็นบอกคอยสิได้มาจักเถื่อ อ่า บ่มาเลยแหละต่อบัตรก็อยู่บ้านแหลมบัดนี้ใกล้ๆค่ะ มีแต่ไปเที่ยวไปต่ออยู่หั่นแหละแต่ว่าเสียเงินหลายแน่ก็สั่งมัน ก็ย้อนไม่ซื้อที่อยู่นี่แหละได้เฮือนอยู่นี่แหละจังได้เที่ยวไปเที่ยวมานะซักก็บ่ได้เที่ยวดอก เที่ยวนี่ก็จำเป็นได้จังเที่ยวถ้าบ่จำเป็นก็ค่อยบ่มาซ้ำว่าซั่นซะ เออ เออพี่น้อง ลาวเฮาก็เจริญเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้เพียงแต่หนทางมันยังแคบเนาะมันบ่กว้างคืออยู่ไทย เออแต่ว่าของอีหยังแม่นหยังก็มีเบิดซุอย่างเพราะแต่ว่ามีเงินบ่แค่นั้นแหละพี่น้อง อืม มีคนรวยมีคนจนบ้านเฮาก็ได้ ผู้รวยก็รวยคักผู้จนก็จนคักเนาะเนาะ ส่วนไอ้รถพ่วงมาจากประเทศไทยส่งสินค้าสิไปชายแดนเวียดนามได้นี่เนาะชายแดนเวียดนาม <laughs> ชายแดน อ่า ชายแดนไปแล้ว เออเวียดนามแม่น เคยไปจากเถื่อดอก มีโอกาสก่อนถือหวยเบอร์หนึ่งก่อนเนาะวันเฮา จังไป อ่า หลักแปด อ่า หลักสิบนี่ไปหน้าสวึงแม่นบ่ แม่นบ่ หน้าสวึงกูไปตั้งแต่น้อยๆกูจำไม่ได้แล้วล่ะ ตะกี้ก็อยู่น้ำเพิ่นนั่น อ่า